อัปเดตคืบหน้าอาการของทหารทั้ง 3 นายของเราที่ไปเหยียบกับระเบิด บริเวณเนิน 481 ที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีช่วงบ่ายเมื่อวานนี้จนได้รับบาดเจ็บนะคะ ทั้ง 3 นายเนี่ยปลอดภัยแล้วก็จริง แต่ว่าหนึ่งในนั้นค่ะ คือพลทหารธนพัฒน์หุยวันอายุ 21 ปีที่อาการสาหัส ข้อเท้าซ้ายขาดนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคุณหมอต้องตัดขาตั้งแต่ใต้หัวเข่าลงไปเพื่อให้พร้อมสำหรับการใส่ขาเทียม เป็นอีกหนึ่งความสูญเสียครั้งใหญ่ของกองทัพและก็ของคนไทยนะคะ เพราะว่าพลทหารที่มีใจจะมาปกป้องอธิปไตยของชาติในวัยเพียง 21 ปีต้องมาสูญเสียขาข้างซ้ายไปนะคะ ทั้งรัฐมนตรีช่วยกลาโหม รักษาการรัฐมนตรีกลาโหม ก็คือบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ก็เดินทางไปเยี่ยมแล้วนะคะ แม่ทัพภาคที่ 2พลโทบุญสินพาดกลาง เดินทางไปเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งในส่วนของทางกองทัพเองก็จะมีการช่วยเหลือเยียวยาอย่างเต็มที่เลื่อนชั้นยศเป็น10 เอกนะคะ แล้วก็จะมีเงินรายเดือนทั้งบำนาญและเงินเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณกว่า 29,000 บาทต่อเดือน มีเงินก้อนจากหน่วยงานต่างๆ มอบให้อีกกว่า 1,47,000 บาทนะคะ และกำลังใจจากคนไทยทั้งประเทศก็ส่งให้กับทหารที่ได้รับบาดเจ็บ โดยเฉพาะพลทหารธนพัฒน์ด้วย อีกด้านหนึ่งเกิดคำถามว่าแล้วไอ้กับระเบิดหรือทุ่นระเบิดที่ว่านี้เนี่ยมันเป็นของเก่าหรือของใหม่กันแน่ เพราะว่าข่าวออกมาตอนแรกเนี่ยเป็นทุ่นระเบิดเก่า ซึ่งเจ้าหน้าที่ขอเวลาอีก 2-3 วันในการไปตรวจสอบนะคะ เบื้องต้นเนี่ยยอมรับว่าพื้นที่ดังกล่าว เป็นพื้นที่ที่เคยเกิดการสู้รบกันมาก่อน ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นทุ่นระเบิดเก่าที่ยังตกค้างนะคะ และอีกด้านหนึ่งเนี่ยทหารของเราเวลาเดินออกลาดตระเวน หลายครั้งก็จะมีการเดินออกลาดตระเวนในเส้นทางใหม่ๆ ซึ่งอาจจะทำให้ไปเจอกับระเบิดได้เหมือนกันนะคะ แต่มีการตั้งข้อสังเกตเป็นรายงานนะคะว่าไอ้ระเบิดรอบนี้เนี่ยเป็นระเบิดที่ทำในรัสเซียนะคะ แล้วมาวางอยู่ตรงจุดนี้เนี่ยอาจจะเป็นของใหม่หรือไม่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอการตรวจสอบก่อน ขณะเดียวกันถ้าย้อนกลับมาดูในแง่ข้อกฎหมาย ไทยและกัมพูชาเนี่ยเราเข้าร่วมในอนุสัญญาออตตาวานะคะ หมายความว่าทั้งสองประเทศจะไม่มีการวางระเบิดทุ่นสังหารมนุษย์ ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี 42 แล้วนะคะ ทหารเกือบจะต้องพลีชีพสถานการณ์บ้านเมืองตึงเครียดขนาดนี้เนี่ยนะคะ อยากเห็น action ที่เข้มแข็งของนายกแม้ตอนนี้จะหยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ตาม ฝั่งของกระทรวงกลาโหมก็อยู่ในภาวะที่เราขาดรัฐมนตรีกลาโหมตัวจริง ยังเป็นรักษาการอยู่นะคะ แล้วประชาชนจะมั่นใจได้อย่างไรนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เรามั่นใจนะตอนนี้คือเรามั่นใจในตัวทหารของเราเสี่ยงชีวิตของตัวเองเพื่อรักษาเขตแดนของประเทศนะคะ ก็ขอส่งกำลังใจให้กับพี่ๆทหารทุกท่านเลยที่ปฏิบัติหน้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองขอให้พี่น้องทหารทุกคนปลอดภัยค่ะ อัปเดตคืบหน้าอาการของทหารทั้ง 3 นายของเราที่ไปเหยียบกับระเบิด บริเวณเนิน 481 ที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีช่วงบ่ายเมื่อวานนี้จนได้รับบาดเจ็บนะคะ ทั้ง 3 นายเนี่ยปลอดภัยแล้วก็จริง แต่ว่าหนึ่งในนั้นค่ะ คือพลทหารธนพัฒน์หุยวันอายุ 21 ปีที่อาการสาหัส ข้อเท้าซ้ายขาดนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคุณหมอต้องตัดขาตั้งแต่ใต้หัวเข่าลงไปเพื่อให้พร้อมสำหรับการใส่ขาเทียม เป็นอีกหนึ่งความสูญเสียครั้งใหญ่ของกองทัพและก็ของคนไทยนะคะ เพราะว่าพลทหารที่มีใจจะมาปกป้องอธิปไตยของชาติในวัยเพียง 21 ปีต้องมาสูญเสียขาข้างซ้ายไปนะคะ ทั้งรัฐมนตรีช่วยกลาโหม รักษาการรัฐมนตรีกลาโหม ก็คือบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ก็เดินทางไปเยี่ยมแล้วนะคะ แม่ทัพภาคที่ 2พลโทบุญสินพาดกลาง เดินทางไปเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งในส่วนของทางกองทัพเองก็จะมีการช่วยเหลือเยียวยาอย่างเต็มที่เลื่อนชั้นยศเป็น10 เอกนะคะ แล้วก็จะมีเงินรายเดือนทั้งบำนาญและเงินเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณกว่า 29,000 บาทต่อเดือน มีเงินก้อนจากหน่วยงานต่างๆ มอบให้อีกกว่า 1,47,000 บาทนะคะ และกำลังใจจากคนไทยทั้งประเทศก็ส่งให้กับทหารที่ได้รับบาดเจ็บ โดยเฉพาะพลทหารธนพัฒน์ด้วย อีกด้านหนึ่งเกิดคำถามว่าแล้วไอ้กับระเบิดหรือทุ่นระเบิดที่ว่านี้เนี่ยมันเป็นของเก่าหรือของใหม่กันแน่ เพราะว่าข่าวออกมาตอนแรกเนี่ยเป็นทุ่นระเบิดเก่า ซึ่งเจ้าหน้าที่ขอเวลาอีก 2-3 วันในการไปตรวจสอบนะคะ เบื้องต้นเนี่ยยอมรับว่าพื้นที่ดังกล่าว เป็นพื้นที่ที่เคยเกิดการสู้รบกันมาก่อน ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นทุ่นระเบิดเก่าที่ยังตกค้างนะคะ และอีกด้านหนึ่งเนี่ยทหารของเราเวลาเดินออกลาดตระเวน หลายครั้งก็จะมีการเดินออกลาดตระเวนในเส้นทางใหม่ๆ ซึ่งอาจจะทำให้ไปเจอกับระเบิดได้เหมือนกันนะคะ แต่มีการตั้งข้อสังเกตเป็นรายงานนะคะว่าไอ้ระเบิดรอบนี้เนี่ยเป็นระเบิดที่ทำในรัสเซียนะคะ แล้วมาวางอยู่ตรงจุดนี้เนี่ยอาจจะเป็นของใหม่หรือไม่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอการตรวจสอบก่อน ขณะเดียวกันถ้าย้อนกลับมาดูในแง่ข้อกฎหมาย ไทยและกัมพูชาเนี่ยเราเข้าร่วมในอนุสัญญาออตตาวานะคะ หมายความว่าทั้งสองประเทศจะไม่มีการวางระเบิดทุ่นสังหารมนุษย์ ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี 42 แล้วนะคะ ทหารเกือบจะต้องพลีชีพสถานการณ์บ้านเมืองตึงเครียดขนาดนี้เนี่ยนะคะ อยากเห็น action ที่เข้มแข็งของนายกแม้ตอนนี้จะหยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ตาม ฝั่งของกระทรวงกลาโหมก็อยู่ในภาวะที่เราขาดรัฐมนตรีกลาโหมตัวจริง ยังเป็นรักษาการอยู่นะคะ แล้วประชาชนจะมั่นใจได้อย่างไรนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เรามั่นใจนะตอนนี้คือเรามั่นใจในตัวทหารของเราเสี่ยงชีวิตของตัวเองเพื่อรักษาเขตแดนของประเทศนะคะ ก็ขอส่งกำลังใจให้กับพี่ๆทหารทุกท่านเลยที่ปฏิบัติหน้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองขอให้พี่น้องทหารทุกคนปลอดภัยค่ะ